คุณกำลังพูดแบบไหนกับสถานการณ์ของคุณ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 10 กันยายน คุณกำลังพูดอะไร สดุดีบทที่ 91 ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ
เมื่อพายุใหญ่เคลื่อนมาขณะที่พระเยซูและสาวกของพระองค์อยู่ในเรือที่ล่องอยู่ในทะเลกาลิลี พระองค์มิได้ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า พายุอยู่ที่นี่เพื่อสอนความกล้าหาญให้แก่เรา แต่พระองค์ทรงใช้สิทธิอำนาจเหนือพายุนั้นและตรัสว่า จงสงบเงียบ และมันก็เป็นความสงบเงียบที่สมบูรณ์แบบ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ 4 ข้อ 39เมื่อพระเยซูทรงพบกับหญิงม่ายแห่งนาอินที่บุตรชายเพิ่งจะเสียชีวิต และในอีกสถานการณ์หนึ่งคือ พี่สาวสองคนที่ลาซารัสผู้เป็นน้องเพิ่งเสียชีวิต พระเยซูไม่ได้ตรัสกับพวกเขาว่า พระเจ้าต้องการพาเขากลับบ้าน ไม่ พระองค์ตรัสกับบุตรที่ตายไปแล้วว่า ชายหนุ่มเอ๋ย เราสั่งให้ท่านลุกขึ้น ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 7 ข้อ 14และทรงยืนอยู่ด้านนอกอุโมงค์หลุมศพของลาซารัสตรัสว่า ลาซารัสเอ๋ยจงออกมาเถิด ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 11 ข้อ 43 และชายทั้งสองก็กลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่ คุณกำลังพูดแบบไหนกับสถานการณ์ของคุณ เมื่อคุณรู้สึกเจ็บป่วยในร่างกายอย่าพูดว่า พระเจ้าทรงต้องการให้ฉันเจ็บป่วย เพื่อจะสอนให้ฉันได้วางใจในพระองค์มากขึ้น ในทางกลับกันต้องพูดว่าข้าแต่พระเยซู ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่โดยบาดแผลนั้น ข้าพระองค์ได้รับการรักษาแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม2เปโตรบทที่2 ข้อ 24 เมื่อคุณพยายามจัดสรรค่าใช้จ่ายให้อยู่ถึงวันสิ้นเดือน อย่าพูดว่า พระเจ้าทรงให้ฉันยากจนเพื่อฉันจะเป็นคนถ่อมใจ แต่ในทางกลับกันต้องพูดว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูฉันดุจเลี้ยงแกะ ฉันจะไม่ขัดสน ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 และถ้าคุณมีเจ้านายที่มักข่มขู่คุณในที่ทำงานอย่าพูดว่า พระเจ้าทรงเป็นความอดทนของฉัน ฉันจะอดทนได้ ในทางกลับกันต้องพูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่กลัว ใครจะทำอะไรกับข้าพเจ้าได้เล่า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 6 เราดำเนินชีวิตอยู่ในยุคสุดท้าย ซึ่งมีผู้ก่อการร้ายคอยโจมตีและไวรัสมากมายที่แอบซุ่มอยู่ และโลกก็กำลังหวาดกลัว แต่เราจะไม่พูดในเชิงลบ และจะไม่ครั่นคร้ามเหมือนกับผู้คนในโลก ในทางกลับกัน เราจะต้องกล่าวพระวจนะพระเจ้า ให้พระวจนะปกครองอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น เหมือนที่ผู้เขียนพระธรรมสุภาษิตทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ ดังนั้นจงค้นดูว่าพระวจนะพระเจ้ากล่าวไว้ว่าอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณ จงเชื่อและประกาศออกมา คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 11 และคุณจะได้เห็นสิ่งที่คุณเชื่อและสิ่งที่คุณสารภาพออกมา
เราจะต้องกล่าวพระวจนะพระเจ้าและปกครองอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกกล่าวสารภาพถ้อยคำของพระองค์และพระสัญญาของพระเจ้าเสมอและระมัดระวังลิ้นไม่ให้พูดในสิ่งที่ขัดกับความเชื่อตามพระวจนะในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน